ไม่สวัสดีครับพี่น้องครับ มาทางด้านนี้ เป็นหยังกันเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เฮ็ดหยังกันเนาะทางนี้เนาะ เฮ็ดชุดอยู่ติยังบ่ทันแล้วติแต่มื้อวานเอาไปใส่ก่อนซื่อ
บ่ได้แล้วครับ
ๆโอ้บ่ทันได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้แล้วแม่นบ่นี่
มื้อนี้ต้องมาแล้วครับ
โอ้ครับครับ คุณนะโอ้ แดนเซอร์ก็บ่ได้ซ้อมก็เลยมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่ามันมากกว่าหนึ่งชุดไง
คือว่าขึ้นไฟ
ขึ้นแล้วเนี่ยเขียวๆนี่เด้
ร่วมด้วยช่วยกัน ปกติทุกมื้อมันสิมีซ้อมกันเลยบ่ได้มาซอยกันเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้บ่มี
เวลาสอดแจ้งสอดแจ้ง
มื้อนี้แจ้งบ่นี่
ก็คือสิบกายแจ้ง เพราะว่ารับของน้องๆดาวลุงมาเฮ็ดน้ำประมาณ5-6 คน
บอลี่ไปเอากามา
บ่แม่นเจ้าของเจ้าของ
อ๋อหมายถึงว่าทุกคนรับผิดชอบของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องๆเพิ่นจ้างก็มีสิโอ้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
แต่ว่าทีมหญิงนี่มาซอยค่ะ
อ๋อทีมหญิงมาซอย เอาสู้ๆสู้ๆกำลังใจครับ
ตาเดียวก็รู้ แค่ติดแค่ไม่กี่ลายเองเขาจะเป็นเพื่อน
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง
น้องแอดทำอะไรอ่ะ
ติด สุดค่ะ มาเจ้าของ
ตีห้องเจ้าของติ โอ้แล้วแต่ว่ามักหมองใดก็ติดเอาตัวสั่นของเจ้าของโอ้ตามแบบตามแบบโอ้มีแบบมีแบบ ชุดลำเพลินครับพี่น้องนี่แบบ โอ้อัน ฟ้อนเสดือดใด
ดูทานฟอนเสิร์ฟ
ฟ้อนเสิร์ฟ โอ้ โอ้หมู่บ้านมันบ่แล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยมา ลุมๆ ซอยกันบ่แม่นซอยกันนะติดของไผของมัน นะครับ มันจะมีแบบอยู่ เอ้าแบบจังไดจัง แบบคือบ่ใส่ส่งหมู่เฮาไปเต้นก็บ่ใส่ส่งติ หรือแอด แบบบ่ใส่กางเกงยามไปเต้นเฮาก็บ่ใส่ติ บ่ใส่ติใส่แต่เสื้อติ มี พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ ทีมฟ้อนเติบใต้บ่ใส่กางเกงเด้อว่าซั่น เออพุ่นน่ะแบบ
เบียร์เบียร์เบียร์ มึงสิโอ้ยหยังขวดเดียวนึง
พากันเลี้ยงงานกินข้าวกินน้ำกันละไป
ได้ยินบ่นี่
เอาน้ำซ้ำปลา
พี่เอาดี
เอาอันนี้ออกไป
งานเลี้ยงครับพี่น้องงานเลี้ยงงานด่วน สวัสดีครับ
ลากปลามาลากปลามาแน่
นี่นะครับอุปกรณ์ให้นะครับ นะ เป็นหยังเนาะทางนั้นเนาะ คือเดี๋ยวขนเขาขนของออกจากห้องมาดึงปึ้งปืด ไปถามมึงกันนะเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังซั่นเด้ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน โอ้ ตัวขี้ตมแท้เนาะ ขี้ตม โอ้ เฮ็ดหยังกันน้อทางนี้น้อ
เขาคู่ไหน อุ้ย
อุ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกันบาดนี้
เมี้ยนของ
เมี้ยนของ สวัสดีจ้า
นี่พระเอกยังมาอยู่แถวนี้บาดเนี่ย
เอา
มันเป็นเวลาบ่
แม่น เฮ็ดหยังกัน
เก็บของขึ้นรถบัสจ้า
เอาไปนำรถบัสติ บ่ได้ไปรถส่วนตัว
เอา หนูก็ไปรถบัสจะได้เด้อล่ะ
บ่
จ้า
ห้องนี้เด้บาดนี้
ห้องนี้ก็เก็บของไว้จ้ะ
แล้วแต่ไผสิอยู่
เก็บเป็นเก็บของไว้
หรือว่ากลับมาก็มาอยู่คือเก่า
กลับมาก็มาอยู่คือเก่า
อ๋อ
ของก็อยู่นี่จ้ะ
อ๋อ เวลาเฮากลับมาก็มาพักอยู่นี่คือเก่า
แม่นจ้ะ
โอ้
ก็เอาไว้นี่เป็นบางส่วน เอาขึ้นรถบัสบ่หมด
แต่ก็คือทำความสะอาดไว้
แม่นจ้ะ เก็บทำความสะอาดให้มันสะอาดสะอ้าน
คือบ่ถ่าเฮ็ดมื้ออื่นน่ะ
บ่แม่นว่าสิออกเช้าบ่จ้ะ
หึ
รถบัสไหม
เอ้า คือจั่งบ่ไกล
บ่ไกล แต่ว่ารถบัสเพิ่นมักออกเช้าไหมจ๊ะ
แม่นอยู่ดอก เพิ่นแล่นไปเรื่อยๆ เพื่อความปลอดภัย
เพิ่นแล่นช้าๆ ไง
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ มา
หนูอยู่รถบัสจะได๋ บัดยามแฟนมาหนูค่อยไปรถส่วนตัวจ้ะ
โอ้
มันบ่ค่อยมาดอก
อันนี้ห้องพี่ <coughs> ตุ๊บตับปุ๊บปั๊บยุบยับหนุบหนับนุบตับ
ใช่
นะครับ
น้องออนมาอยู่ด้วย
ฮะ
น้องออนมาอยู่ด้วยช่วงปิดฤดูกาล
อ๋อ น้องออนก็ไปรถบัสด้วยป่ะ
น้องออนก็ไปรถบัสค่ะ
โอ้
น้องได้มาลัยเยอะ เดี๋ยวก็คงออกรถแล้วก็ไปกันเอง
<laughs>
เหมือนน้องมาละ น้องอะไร น้องชูใจ น้อง
โอ้ มานะชูใจเขาออกรถกันไปเองบอก
ต้นน้ำเหรอ ไปรถกันเองแล้ว ไม่ได้ไปรถบัสแล้ว
โอ้ มีอัน
น้องๆ เนาะ น้องๆ ใหม่ที่กำลังเข้ามากำลังมาแรงก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ออกรถไป
เพราะว่ามีอันแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เขาคอย
แม่ๆ คอยซัพพอร์ต
ซัพพอร์ต คอยดูแล
แม่นจ้ะ
นะครับ เป็นกำลังใจให้ เหลือแต่หมอลำเฒ่าแล้ว จักหน่อยก็ได้ลงไปหาเกี่ยวข้าวดำนาแล้ว
อ้วน อย่าบอกอะไรไป
เอ้า
จะเป็นบ่เชื่อค่ะ
บ่เชื่อจังใด
หาเกี่ยวข้าวซ้าย
เอา มันมีขึ้นมันก็มีลง ชีวิตเนาะ
เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด เฮาบ่ทันเฒ่า
โอ้ บัดสิว่า
เฮายังหล่อ
เออ น่ะ
หน้ามนๆ
อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ เว้าดีๆ ดู
ไอ้เขม
เมื่อกี้ว่าสิเอิ้นอีหยัง
ลุงเขม
มาเอิ้นอยู่ใกล้เกิบแท้ ฮะ โอ้
ไอ้เข อัดคลิปอยู่มือยังสั่นได้นะ
เอิ้นอ้าย
ระวังนะ ระวัง
ศูนย์นั่นแหละ เออ
เอิ้นอ้ายแหม
เอิ้นอ้ายจั่งใด ลุงเขมพะนะ โอ้ย นี่มีฮอดแนวขัดเกิบขาวติเดี๋ยวนี้ ยี่ห้อหยังให้เบิ่งนำแหน่ โอ้ ไก่ทอด ไก่ย่างตัวนั้น
ดีดีด้วย
ฮะ ดีบ่
อัน ขัดเกิบให้ผัวใส่
บ่ อันแนวขัดเกิบเนี่ยไปซื้ออยู่ไส
แนวขัดเกิบดีอยู่จ้ะ
ไปซื้ออยู่ไส
ขัดเกิบให้ผัวใส่
เออ
ยังมันก็ด่าผัวคือหมานี่
เออ นั่น
หนูบ่เคยด่า
เออ นั่น อีหลี เบิ่งเป็นคนบ่ด่าคนฮ้าย แม่นบ่ คือหัว มันบ่แม่นเด้ คันสิหัวแบบนี้นะ ฮ้ายเขาบ่
บ่
ฮ้ายหรือบ่ฮ้าย
บ่ฮ้าย
สิฮ้ายหรือบ่ฮ้ายเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา เอา โอ้ เหลือผู้ใดแน่น้อนี่ บ่ทันเก็บครับ
ได้คลิปเล็กน้อย พากันขนของขึ้นรถบ่จ้ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ว่ามันเพิ่งแตกห้าง
เออ โอ้ บ่เห็น บ่เห็น เข้ามาบ่ทัน มาบ่ทัน มาทันแต่อันนี้แล้ว อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปเตรียมตัวขึ้นรถเลยบ่อาจารย์
ครับ ครับผม
โอ้ ครับ ครับ โอ้ บ่าวเอกนี่ลาวไปไสแล้ว เมือบ้านบ่ โอ้ เหลือผู้ใดน้ออยู่ห้องนี้น้อ คือเปิดแอร์บึนๆ อยู่ โอ้ โป้ โป้ โอ้ ขอโทษครับพี่น้องครับ ขอโทษหลายๆ ครับ เพิ่นปาหำอยู่ โอ้ ดึงออกนำกับบ่ทัน โอ้ย ห้องช่างครับ ห้องช่าง เพิ่นปาหำอยู่เบิ่งหนังโป๊อยู่ โอ้ย ขอโทษหลายๆ พี่น้อง ปาหำเบิ่งหนังโป๊เสืออยู่เด้อเดี๋ยวนี้ เอาพี่น้องนะครับ ก็ซั่นตั๋ว พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศที่โดมเรานะครับ ก็สิอึกกระทึกครึกโครมเฮาประมาณนี้ละนะครับ หลังจากที่เตรียมเขา โอ้ คือมืดแท้เนาะ ตกขี้ตมแท้เนาะข่อย เอา ซั่นตั๋ว เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพู้นบาดนี้ ไปเบิ่งเพิ่นเช็ดระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงซะก่อนพี่น้อง บัดทีนี้นะครับ แต่ตอนกลางเว็นเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเด้นะครับ พู้นนะ ไฟวาบๆ อยู่พู้น แต่ตอนกลางเว็นบ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าอันมันยังหัวค่ำนะครับ อันนี้เวทีสาวน้อยนะครับนะ เพิ่นกำลังเซตระบบไฟ เซตไฟ เซตเครื่องเสียงกันอยู่นะครับ เซตใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนมันมีการผิดพลาดหลายๆ อย่างหลายๆ แนวนะครับ ขออนุญาตย่างกลับไปหารถครับพี่น้อง ฝ่าขี้ตมไปนี่ละนะครับ ซั่นตั๋ว เออ ทางนี้ เอา นะครับ สู้ๆ ครับ นี่ละพี่น้องนะครับ เพราะว่า เปิดวง อุปกรณ์เราก็บ่ทันได้ 100% พี่น้องก็สิว่า เอ้า บ่ทัน 100% คือฟ้าวเปิดแท้ เนื่องด้วยว่าเรามีงานแล้วนะครับพี่น้อง เรามีงานถ่าแล้วนะครับ เรามีงานถ่าอยู่แล้ววันที่ 25 หลังจากวันที่ 25 เป็นต้นไปเราก็มีงานแล้วนะครับ ก็เลยต้องได้เปิด ทำการเปิดวงนะครับ พร้อมหรือบ่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าสมมุติว่าบ่มีงานนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับ มันยังบ่ทันพร้อม บอสลาวก็คงสิบ่ปล่อยให้เปิดวงนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะครับ ถ้ามันยังบ่พร้อม แล้วก็บ่มีงานถ่าเราอยู่ข้างหน้านะครับ บอสลาวก็คงบ่ปล่อยให้ บ่ทันให้เปิดนะครับ เหมือนกับคราวที่แล้วก่อนๆ นะครับ ที่มีการเลื่อนการเปิดวงออกไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามีงานแล้วนะครับ จำเป็นต้องเปิดให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ย่างถ่ายคลิปจ่มให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาฟังอยู่นี่ล่ะนะครับ ต่อไปก็สิเหลือแต่อาจารย์อำนวยกับซอที่อยู่บ้านนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับนะครับ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับ ให้ความฮักความแพงนะครับ เบิ่งแยงกันนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันครับนะครับ ลำเพลิน OFFiCIAL ทุกๆ ช่อง ทุกๆ หม่อง ทุกๆ บ่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ